สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Jorn นะฮะวันนี้ เราก็อยู่ใน โอเค เราก็อยู่ใน Spell tier list นะฮะ Stick War 3 Spell tier list เราก็มาเริ่มกันเลย Illuminate Crash ทำไมรู้ไหม คือแบบ มันส่องทั้งหมดของใน Battlefield อะแต่ว่าแบบเราก็จะอยากรู้ไปทำไมอะ ผม แล้วแบบมันก็บอกด้วยว่าเศรษฐกิจของ ฝั่งศัตรูเป็นยังไงอะแต่เราไม่อยากรู้ไงมันคือ information มัน useless อะเข้าใจปะ แต่มันก็มี buff ให้ Magic Q ไม่ดิไม่ใช่ Magic Q Magic Unit มันเดินเร็วขึ้นด้วยนะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ useful อะ ไอ้เหี้ยให้อยู่ trash เลย ต่อมา Miner Hustler Hustle Miner Hustle เออ มันทำให้ Miner ขุดเร็วขึ้น Miner ทั้ง Miner ทั้ง Intelligent Miner เลยนะ มันทำให้ขุดเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นโจมตีเร็วขึ้น ไม่ใช่วิ่งดิ Miner มันไม่วิ่ง มันเดิน มันก็ดีนั่นแหละ ผมจะว่ายังไงดี คือแบบ มันเห็นผลจริง ๆ อ่ะ ผมให้แบบ คือมันจำเป็นนะ ผมให้กูดแล้วกัน ต่อมา Rage หรือว่าโกรธ มัน buff unit light ให้โจมตีเร็วขึ้น นะฮะ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น แต่ว่าไม่เพิ่ม damage ซึ่งยังไงดีอ่ะ มันก็กูดนั่นแหละ มันก็ดีนั่นแหละ กูด ต่อมา Surge ยังไงดีวะ Surge มันดีนั่นแหละ Surge อะ สมมุติ ศัตรูติดเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหม อย่างเช่น ไม่ใช่แค่ศัตรูด้วยแหละ สมมุติ unit ฝั่งศัตรูติดเอฟเฟกต์อะไรอะด้วย spell ของเราอะนะ ไม่ดิ สมมุติติดเอฟเฟกต์อะไรอะ ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือฝั่งศัตรูอะ ถ้าฝั่งศัตรูติดเอฟเฟกต์ลบอย่างเช่นไฟอะไรพวกเนี้ย โดย เราอะจะสามารถกด Surge ได้ ไฟมันจะทำ damage แรงขึ้น เป็นเวลา10วิ แล้วก็ Snow Squall อะ ไม่ดิ ไม่ใช่แค่ Snow Squall สมมุติถ้ามันแช่แข็ง มันก็จะแบบแข็งจริง ๆอะ Snow Squall อะนะ มันสมมุติมันแค่เดินช้าใช่ไหมมันก็จะทำให้แข็งเลย นะฮะ มันดีแหละ เออ ลืมบอกไป มัน buff มันเร่งเอฟเฟกต์ Healing Ward ด้วย ทั้ง Healing Wand ทั้ง Heavy Healing Wisp ด้วย Heal มัน buff ทั้งสองอย่าง สมมุติเราใช้ heal อยู่ใช่ไหม มันก็จะ buff เว้ย มันจะ heal เร็วขึ้นมาก ฉะนั้นดี Tesla Coil ไอ้นี่มัน damage แรงนะ แต่เราต้องยึดป้อมกลาง ซึ่งมันไม่เหมือน Lightning มันไม่ มันทำให้เกือบเต็มได้เลยนะ ยิ่งถ้า combo กับ Surge นี่มันอาจจะเต็มได้เลยแหละ ผมให้แบบ ผมให้ ยังไงดีอ่ะ คือ Heavy Healing Whip อ่ะ มันใจนี่ใช่ไหม มัน heal สมมุติ Heavy เรามีหลายตัว ซึ่งเราก็จะ คือมัน heal ให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ พอมัน heal Heavy Unit ของเราอ่ะ มันแบบเลือด พอมัน heal เลือดเยอะ พอมัน heal จนเลือด unit Heavy เราอ่ะ มันเยอะกว่าอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะไป heal ตัวที่เลือดน้อยกว่าอีก มันก็จะสลับกันแบบนี้นะฮะ เป็นเวลา10วิ แต่ว่ามันแบบมันก็ช้ามันก็ดีแหละ ให้กูด ต่อมา Lightning Storm Lightning Storm ผมว่ามันเคลื่อนที่นะ แต่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ก็จริงแต่มัน damage มันไม่เท่า Tesla Coil ไง แล้วก็แบบมันก็ combo ดีนั่นแหละ กับพวก Voltaic Armor แล้วก็ Voltaic Spark อะที่เป็น arrow อะมันก็ดีแหละ มันก็ useful ด้วยแหละ แต่ว่าผมก็จะให้ mid เพราะว่ามันไม่ได้ damage แรงขนาดนั้น เพราะว่าแล้วก็หลายคนที่มันมาใช้อ่ะ มันก็ไม่ได้ combo กับพวก Voltaic Armor ด้วย ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ มันก็แบบ ใช้ไปแบบ ใช้ใส่ Archidon ผมอะข้างหลังอะนะฮะผมก็ให้ mid แล้วกัน มันก็ไม่ได้ useful ขนาดนั้น แต่ถ้าใช้ดีๆมันโหดแหละ ต่อมา Projectile Barrier Godly มันพลิกเกมได้เลยนุ้ยไอเนี่ยคือมันแบบ เจอ Archidon spam เอาไอ้เหี้ยนี่มาโคตรโกง เหี้ยคือมึงไม่จำเป็นมึงยิงกูไม่ได้แล้วอะ มัน buff ไม่ดิ มันป้องกันทุก projectile เลยอะไม่ว่าจะเป็น ธนู Archidon ธนู Eclipser Toxic ไอ พิษของ Toxic Death ด้วย แล้วก็พวกไอ้นี่ด้วย ไอเนี่ยไอหิน Enslaved Giant อะเออ แม่ง เจอไอ้นี่ไปอะโคตรน่ารำคาญอะนะฮะ ให้ Godly ไปเลย ต่อมา Snow Squall Godly ไอ Snow Squall เฮียเนี่ยโคตรน่ารำคาญ มันแช่แข็งอะมันแช่แข็งฝั่งศัตรูมันแช่แข็งโคตรน่ารำคาญ ผมเจอไอ้เฮียเนี่ย ผมเจอไอ้ Snow Squall เนี่ย โดนไปทีหัวร้อนอะ มันแช่แข็งประมาณแบบ 70-80%เลยมั้ง ถ้าจะไม่ผิด แล้วมัน combo กับ Spear Loss ได้ด้วย นะฮะ มันดีเลยแหละ มันดี Godly ดีมาก ต่อมา Healing Ward หรือ Healing Wand นั่นแหละ จำชื่อแม่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมบางทีก็เรียกสองชื่ออะ มัน heal เป็นกลุ่มเว้ย และมัน heal เยอะก็มันไม่ดิ มันไม่ได้ heal เยอะขนาดนั้นไง แต่มัน heal เป็นกลุ่ม ซึ่งมันจะ heal เห็นผลจริงก็พวก light unit อะสำหรับ heavy unit อะมัน heal ให้ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ heal ให้ขนาดนั้น เพราะ heavy unit มันเลือดเยอะใช่ไหมล่ะ แล้วมัน ไอ้นี่มันก็แบบ heavy ไม่ดิ healing wand หรือ healing ward เนี่ย มัน heal ให้มันลบเอฟเฟกไปด้วย เอฟเฟกลบอะ เอฟเฟกที่เป็นด้านลบอย่างเช่นพวกไฟ พวกพิษอะไรพวกเนี้ย ผมรู้ปะ ซึ่งไอ้ Heavy Healing Whip ก็เหมือนกัน แต่ว่ามันใช้ดีโดย ใช้ดีแต่พวกที่มันเป็นแบบ ใช้ดีกับพวกลบสถานะ ไอ้นั่นอะที่มันเป็นทำร้ายอะผมให้ก็แบบ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้พวกเซต Chaos พวกพิษแล้วนะ จะให้ bad มันก็แบบ ยังไงยังไงอยู่อะแต่ใน tier list นี้ก็จะมี bad ไม่มี bad สักตัวเลยก็ได้มันก็ไม่ค่อยได้ ผมให้ mid แล้วกัน สักต่อมา Scorch Scorch ต่อคือเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมัน stun เว้ยเอ้ยไม่ใช่แทสเมื่อก่อนมัน stun ด้วยเว้ย เมื่อก่อนอะคือมัน stun แล้วก็ยิ่งดำมัน damage แรงด้วยแล้วมันก็ stun แต่สมัยนี้มันแบบเขาถูกเห็นว่า nerf damage แล้วมั้ง แล้วก็ไม่ stun ด้วย แต่มันต้องรอ10แต่ว่ามันต้องรอ10วิมันถึงจะแรงจริงๆอะคือเขา nerf damage แล้วนะ แต่มันก็ยังแรงอยู่ แต่เราต้องรอ10วิเว้ย คือเราจะต้องรอ10วิมันถึงจะแรงสุดๆของมัน เป็น limit ของมัน ซึ่งมันใช้200 mana ซึ่งก็ไม่ได้ ไม่ดิ คริสตัลอะมันใช้200คริสตัล ซึ่งก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ใช่ไหม ผมก็ให้กูดอะมัน damage แรงอะก็คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์ได้